ไอ้ผาเห็นนมขิงอยู่บ่
ถามแปลกๆนมขิงอายกับเห็นอยู่ซุมือ
บ่แม่นนมอันนี้หมายถึงนมเอาไว้กิน
อ๋ออายก็นึกว่านมที่อายมักกินนะ นมขิงน่ะอายเห็นอยู่ตอนเช้าตอนขิงอาบน้ำนะ
เดี๋ยวเถอะก็ยังว่าบ่แม่นนมอันนี้
ก็บ่แม่นนมอันนี้ก็นมอีหลีนี่ล่ะก็ตอนเช้าตอนขิงสิอาบน้ำนะอายเห็นขิงถือถุงนมมา แล้วก็วางไว้หน้าห้องน้ำ อายก็สงสัยอยู่ว่า สิอาบน้ำอยู่แล้วถือถุงนมมาอย่าง
อ๋อ มื้อเช้านี่ให้ไอ้แดงไปซื้อนมให้พอดีว่าขิงกำลังสิอาบน้ำพอดี ปะทุลืมไปใส่ ถ้าสั่นไปกันเด้อ
เออ
เฮ้ยผางัวยินออกลูกเว้ย
งัวยินออกลูก
เออ
เอ้าแล้วก็บอกข่อยอย่างงัวยินบ่แม่นงัวข่อยเด้
เล่าว่าให้มาส่วนโตไปกินเหล้าแก้มน้องงัวของเราแนวมักโตได้นั่น
น้องงัวบ่
เออ
คันสั่นไปเลยอยากกินน้องงัวไปบ่ได้กิน
เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้สิพากันไปไส
สิไปกินเหล้าบ้านไอ้ยินจ้ะ
บ่ได้บอกหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ว่าบ่ให้ไปไสมาไสกับไอ้ยินไว้ใจบ่ได้
เอ้าผา ไอ้ยินแล้วเฮ็ดหยังไปเนี่ยโตคือหามเป็นฟืนเป็นไฟจังสิ
ก็พากันไปเที่ยวไปกินเหล้าไปเที่ยวผู้หญิง3 มื้อที่แล้วนะผู้หญิงมาทวงค่าโตฮอดบ้านบอกว่าจ่ายบ่ครบขาดอีก200
ที่รักก็บอกแล้วว่า เรามาทวงคาเราบ่แม่นคาโต
ค่าเหล้าบ้าอีหยังเขายังบอกอีกนะว่าขอเบิ่นก็ให้เบิ่นแล้วแต่เสือกจ่ายบ่ครบอีก
ที่รัก เรื่องผ่านไปแล้วนะสัญญาเลยมันสิบ่เกิดขึ้นอีก นะขออนุญาตไปกินเหล้าใบยินนะนะนะน้องง่วงไม่ได้กินโดนแล้วไปพ่อ
เดี๋ยว ลองก้าวขาออกจากบ้านไปเบิ่งดูสิฟันหน้าให้อีกนี่
ไอ้พง
กูอยู่นะมึงนะไอ้พงกูไปแล้วกูรอดแล้ว
เอา
ค่อยละติ
เออเราบอกผามคือบ่มาว่าพง
มันสีมาอะไรจังไดเมียนบ่ให้มาโดยเฉพาะมากินเหล้า และก็โดยเฉพาะมาหาพี่ เมียนมาไอ้ยินน่ะมักผ้า หัวมันน่ะไปตีกะลี
เฮ้ยเบาเบาเบาเดี๋ยวเมียกูได้ยิน
น้องหัวมาละจ้า
ที่ว่าบ่ได้ยินมันบ่จ้า
ได้ยิน กินแล้วแล้วเดี๋ยวมึงต้องคุยกับกูดิ
บักทงเป็นเพราะมึงน่ะล่ะบักปากผ้าซวย
เศร้าพุ่นบักผามาพุ่นแล้ว
มาแล้ว
เอ้า มึงคือมาได้เมียมึงก็มีดคู่ขนาดนั้นมึงคือกล้ามา
อย่าบอกนะว่า มึงจัดการเมียมึงเรียบร้อยแล้ว เมียถึงจะอนุญาตให้มานี่
แน่นอน จัดการเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนี่ จัดการแบบบ่ธรรมดาพร้อมเลย
เฮ้ย จับมาธรรมดาแบบไหนวะเว้าสู่ฟังแน่เฮ้ย
ก่อนอื่นนี่ ก็เปิดหนังโป๊ญี่ปุ่นให้มันเบิ่ง เสร็จแล้วก็ส่วนมันเฮ็ดคือจังในหนังนั่นล่ะ และที่สำคัญนี่เฮ็ดแบบซาดิสพร้อมเลย
เฮ้ยซาดิสแบบไหนวะเว้าสู่ฟังแน่
สิเฮ็ดอีหยังไอ้ผา มึงปิดตานำบ่ไอ้ผา
ป๊าด มีปิดตานำปานในหนังคือคักเถอะวะ
เฮ้ยมึงจะฟ้าวสอดที่ไหนบักพงฟังมันเว้าก่อนกูกำลังอินเลยเนี่ย
ต่อเลยนะ
มัดมือนำบ่นี่ไอ้ผา ไอ้ผาสิเฮ็ดอีหยังกันแน่นี่
ก็เฮ็ดขึ้นหนังญี่ปุ่นตะกี้ไง
โอ้ยคือคักแต่นอกจากปิดตาแล้วนะยังมีมัดมือมัดแขนอีกโคตรแต่อารมณ์เลยว่ะ
กูบอกว่าอย่าเพิ่งฟ้าวสอดบักฮาทางใส่พง ฟังมันเมาก่อนกูกำลังได้ feel เลยเนี่ยบักผามึงเมาต่อเมาต่อ
แล้วหลังจากนั้น ค่อยกับ ฝ่ากมาหาพวกเจ้าเลย
โอ้ย หาทางใส่มึงเลย
หาแดกดากมึงเอ้ย
กูละรุ่นอยู่
กูละตั้งใจฟังจนใจสะดุดสะขาด
เออ
บักผา มึงกลับมามึงตายแน่